อ้ย เพิ่นว่าน่ะ ว่าน่ะ หน้าอึ่งเฮา โอ้ย โอ้ โทษ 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 พี่น้อง ว่าน่ะ งามคัก สวัสดีครับ เขยลาวพากินพาเที่ยวนะครับ มื้อนี้เขยลาวมาพาพี่น้องมาเที่ยววัดนะครับ วัดท่าไม้เฮาครับ เสียงพิณหนองหาวพี่น้อง ชมเสียงพิณหนองหาวนะครับ ครับ เสียงพิณม่วนๆ ครับ ก่อนจะเข้าวัดท่าไม้นะครับ ของศิลปินเดี่ยวแถวบ้านเฮานะครับ เสียงพิณเสียงแคนนี่ครับ เข้ามาคู่ครับ ไทยลาวนะครับ เสียงพิณเสียงแคนนะครับ ม่วนครับพี่น้อง ก็เลยหยุดถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ได้ฟังเสียงพิณก่อนสิเข้าวัดท่าไม้นะครับ ครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ของวัดท่าไม้นะครับ ความสวยความงาม ผมจะถ่ายทอดจุดต่างๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ได้ชมนะครับ เริ่มพุ่นละ โอ้ย พุ่น งามบ่พี่น้อง พุ่น โบสถ์หลังใหญ่ โบสถ์หลังงามครับพี่น้องนะครับ ในวัดก็ร่มรื่นดีครับ ผู้ใดเคยมานะครับ ผู้ใดเคยมาหรือเคยมากราบไหว้ในวัดนะครับ ของวัดท่าไม้เฮานี่ก็สิเห็นว่าความงามขนาดใดนะครับ ผมอยากให้เอฟซีนะครับ เข้ามารับชมนะครับ ได้เบิ่งนำกันพี่น้อง เบิ่งความงาม เบิ่งความอลังการของวัดท่าไม้นะครับ ความร่มรื่นนะครับ เป็นจั่งใดนะครับ มาเบิ่งมาชมกันพี่น้องครับ ก็จะมีนาคนะครับ องค์พญานาคคู่นะครับ สวยงามมากพี่น้อง ออกมานะครับ โอ้ย บรรยากาศ ใผอยากมาเที่ยวมาชมมาเบิ่งก็มาเด้อครับพี่น้องเด้อ เขียวขจีดีพี่น้องครับ บรรยากาศ มาเที่ยวมาชมกันนะครับ มาเข้าวัดฟังธรรมนำกันนะครับ มาสวนงามดีพี่น้องเอ้ยนะครับ โอ้นะ หน้าไปเข้าไปปุ๊บพุ้นเห็นบ่ ทางหน้าเข้าไปทางวัดพุ้นนะครับ หน้าโบสถ์เท่านี้นี่นะครับ บรรยากาศดีร่มรื่นดีพี่น้อง เป็นได้หน้ามนต์คนเหล่านาดเฮา
สบายดี สบายดี สวัสดี
ครับ ฝากช่องเพิ่นแหน่เด้อ ฝากช่องเล็กๆ ของหน้ามนต์คนเหล่านาดแหน่เด้อ ซอยดันกันพี่น้องนะครับ
ไป ไปทาง
ทางใดเฮา
เลาะไปนี่แหละ เลาะเบิ่งบรรยากาศ
เป็นไงน้าอึ้ง
เออ เลาะไปเรื่อยๆ แล้วบรรยากาศเฮาก็สวยเนาะ เข้าวัดเข้าวากันละ
<laughs> ดีวะเนาะ ราบรื่นดีวะ ครับ ว่าจะไปทางพุ่นแหละ เออ ครับ นี่นะครับ โอ้ งามครับพี่น้องนะครับ สมคำเล่าลือนะครับ ร่มรื่นดีครับ วัดท่าไม้นี่ สมคำเล่าลือเพิ่นว่านะครับ เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ เดี๋ยวเขยลาวสิให้พี่น้องเบิ่งนี่นะครับ ย่างมาเบิ่งนี่แป๊บหนึ่งนะครับ พุ้นนี่เนาะ ท่านพ่อท้าวพรหมชินบัญชรนะครับ พุ้น พุ้น โอ้ย องค์ใหญ่ตระหง่านอยู่ สาธุนะ เบิ่งลูกหลานนะครับ มาเบิ่งช้างเผือกเฮาพี่น้อง ช้างเผือกฝูงโขงบักใหญ่เพีย โขงบักใหญ่นี่พุ่นนะ ว่างามครับว่าพี่น้อง ครับ พี่น้องนี่ ช้างโขงนี่นะ งามครับว่า โขงบักใหญ่หนึ่งนะครับ ก็เพิ่นก็มาถ่ายรูปนำช้างโขงนี่นะครับ <laughs> นะครับ จุดนี้ก็จะมีบ่อนถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะครับ มาถ่ายได้นะครับพี่น้อง เบิ่งนี่ ทางนี้ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่ง ปึ๊บ ดูว่า ม้าครับ เนี่ย รถม้า <laughs> รถม้าพี่น้อง ไป พาไปชมทางพุ่นกันนะครับ ก็ถ้าวันหยุดนะครับ ไผว่างอยู่ใกล้นะครับ แถวสมุทรสาคร แถวกระทุ่มแบนนะครับ ก็แวะมาได้นะครับ วัดท่าไม้นะครับ จุดนี้เป็นจุดที่น่าชม น่าเที่ยวนะครับ เป็นคล้ายๆ ว่ามันร่มรื่นนะครับ วัดนี้นะครับ สวยงามร่มรื่นนะครับ เป็นตาไปตามาตาเที่ยวนะครับ นะ โอ้ย นะครับ วันหยุดหยุดก็มา วันหยุดมื้อใดก็แวะมาก็ได้ครับ จะมีบ่อนหนึ่งนะครับ สิให้พี่น้องเบิ่ง นี่พี่น้อง ถั่วนาคนะครับ นาคเกี้ยวบ่ เพิ่นเอิ้นนาคหยังนะครับ งูกินหางบ้านเฮานั่นแหละ ว่าง่ายซะนะครับ จุดนี้บ่อนให้คนเดินไปเดินมานะครับ ลอดข้ามได้ เดี๋ยวเขยลาวสิพาพี่น้องลอดข้ามไปนะครับ พาพี่น้องลอดข้ามนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ยนะครับ ปึ๊บ โอ้ย ข้าม โอ้ยนะครับ ข้ามแล้วพี่น้อง เดินไปนะครับ แวะไปเรื่อยๆ ไปทางหน้าพุ่นพี่น้อง สวยงามอาคารนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่มาแล้วก็ต้องมากราบไหว้นะครับ ของวัดท่าไม้ของเฮาก็คือนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท้าวเวสสุวรรณโณนะครับ เห็นว่านี่เพิ่นยืนสวยงามอยู่นะครับ พี่น้องนะครับ สาธุ ขององค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ใผสิมากราบไหว้ก็มาได้นะครับ มาขอพรจากท้าวเวสสุวรรณเฮาก็มาได้นะครับ ของวัดท่าไม้เฮานะครับ นะ เขยลาวก็สิให้พาพี่น้องมากราบมาไหว้นะครับ มาเบิ่งนะครับ ในจุดนี้นะครับ ความสวยงามของวัดท่าไม้เป็นจั่งใดนะครับ พี่น้องเบิ่งเอานะครับ เดินทางไปครับ เดี๋ยวเขยลาวจะพาเดินทางในซุ้ม อู้ ยืดนะครับ นะ พาไปเบิ่งความร่มรื่นของวัดนะครับ บรรยากาศร่มรื่น คนก็มาเที่ยวมาชมนะครับ มาไหว้มากราบพระหลายพี่น้อง โอ้ เต่าใหญ่พี่น้องเห็นบ่นี่ เต่าใหญ่กระต่ายนะครับ นะครับ เบิ่งเณรน้อยนั่งขมออยู่พี่น้อง ป่าอยู่ครับ เป็นไง หน้ามนต์
ธรรมชาติเนาะ มีคนเที่ยวคนอะไรเดินหลาย
เป็นไง หน้ามนต์ เป็นไง พายายมาเที่ยวเป็นหยัง พายายมานั่งเป็นหยัง
เที่ยวเลยเนาะ เย็นดีเนาะ
เออ
คัก
มื้อหลังก็พายายมาเบิ่ง มาเที่ยว
คักละ เขยลาวคักละ กำลังมาเป็นครั้งแรกได้นี่
เออ
มาของเรานาดมาเป็นครั้งแรกเลย
อันนี้ก็เป็นไง น้าอึ้ง คักอยู่บ่ มาเที่ยวครั้งแรก
ครั้งแรก สนุกสนานเลยว่าครั้งแรก เดี๋ยวไหม เที่ยวไหม
มาเที่ยวเนาะ เมื่อมา มื้อหน้า มื้อหน้ามาไหม
มีโอกาสว่างๆ
ครับ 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 นะครับ ซุ้มเพิ่นก็จะปล่อยละอองนะครับ เห็นบ่นี่ ละอองน้ำเย็นสบายครับ ว่า น้าอึ่งเพิ่นย่างพุ้น โอ้ย นะครับ ครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับ โอ้โห งามครับพี่น้อง
แจกอยู่
มาเที่ยวมาชมนะครับ นำกันพี่น้อง โอ้ นาคนะ เฮ้ย งูงี้ งูงี้ โอ้ พญานาค
พญานาคใหญ่ตัวนี้ตัวนี้
พญานาคใหญ่ โอ้ อยู่ในป่าพุ้นนี่ อยู่ในดงพุ้น พุ้นน่ะ นี่นะ โอ้ คือบ่พี่น้อง พุ้นน่ะ มันเกี่ยวอยู่ในป่าพุ้นนี่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มันเกี่ยวอยู่ในป่าพุ้นนี่
พญานาคนี่เดียว
เห็นบ่ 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 มันเกี่ยวอยู่ในป่าพุ้น
พญานาคใหญ่ๆ เพิ่นอยู่ป่าอยู่
โอ้ พุ้นน่ะ ว่ามันเกี่ยวอยู่ในป่าพุ้นนี่ พญานาคกลมกลืนกันครับพี่น้อง
ให้ลูกให้หลานเลยเด้อ เด็กมันบวช
จังใดก็ให้ลูกให้หลานนะ พัน
ให้เห็นเลย
เออ
ขอสามตัวเนี่ย
ส่วนไปให้หลวงปู่เจิมให้
ก่อน ขอหลาย ขอสามตัว เลขขอหวยสามตัว
นี่
นี่แหละ
พุ่น เห็นบ่ โอ้ งามครับพี่น้อง บรรยากาศ
เอ้ย พญานาคไง พญานาคไง
ไป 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 ย่าง พุ่นน่ะ เห็นบ่ น้าอึ่งเพิ่นไปหาหลวงปู่พุ่นนะครับ พญานาคเขานะครับ
อ้ายเจ้า
บอกพญานาคไงเด้อ นี่บ่แม่นเที่ยววัด
ต่อไปก็สิเป็นพระเอกช่องบ่
ท่าไม้นี่ถ่ายรูปเคียงขาพญานาคอยู่เด้อตอนเนี้ย
อ้ายข่อยยังรับก็ยังบ่มีเมียเด้อ ลาวยังโสด พาเรามาเที่ยว
โอ้ เบิ่งงามบ่พี่น้อง เกี่ยวไม้อยู่ในดงหมดเลยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ไป ไป ย่างไป ไอ้อึ่งเฮา ไอ้อึ่งไป เนี่ย มันคักแม่นวะ พุ่นน่ะ อยู่ในถ้ำหมู่เนี่ย โอ้ย สะออนบ่ เจ้าว่า เจ้าสะออนนักบ่ น้ำมนต์
เออ
สะออนนักบ่เจ้า
สะออนแบบมันเย็นดีอะนะ มันเย็นดีแล้วมันกลมกลืนกับ
ได้บรรยากาศเลยเนาะ
เข้ากับป่า
เออ พุ่นน่ะ ป่า
ในเมืองหลวงก็ยังมีป่าเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งน้ำตกซาซะซาซะอยู่พุ่นน่ะ
ไปเบิ่งน้ำ น้ำไหลออกจากไสฮะ
โอ้ นี่ นี่
มีน้ำตกบ่อ้าย
โอ้
น้ำตกเลย
ไปยืนอยู่น้ำตกพุ่นน่ะ
ไหน น้ำตก
พุ่นอยู่ผาเฮาพุ่นแหม
อ๋อ
ยืนน้ำตกใกล้ฝาบ่แล้ว พญานาค
อ๋อ คือธรรมชาติ
เพิ่นมาเกี่ยวอยู่เลาะน้ำนี่เด้ พี่น้องนี่
เพิ่นก็อยู่เลาะน้ำแหล้ว พญานาคเนาะ เพิ่นสิอยู่ใกล้น้ำบ่ เกี่ยวเลาะน้ำ
โอ้โห
สิ่งศักดิ์สิทธิ์พี่น้อง
ขึ้นไปเห็นนะ
สวยงาม
พญานาคเพิ่นสิอยู่ใกล้น้ำเลยบ่ เพิ่นอยู่ใกล้ๆ ตัว เกี่ยวอยู่ทางไสน่ะ
สวยงามพี่น้อง
โอ้ สาธุ อันนี้งามครับ มุมนี้ มุมนี้
เนี่ยเพิ่นอยู่กับน้ำนี่บ่เป็นหยัง
ยืนเบิ่งอยู่มุมนี้
ลองเบิ่ง เอากล้องจับ
นาคสามหัว
เอา ยืน เจ้ายืนอยู่หั่นเด้อ ยืนอยู่มุมนี้น่ะ ไปสิถ่ายให้เบิ่งนี่ ให้พี่น้องเขาเบิ่งนี่ โอ้ย เบิ่งบ่น่ะ บ่น่ะ หน้าอึ่งเฮาอะ โอ้ย โอ้ โทษ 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 พี่น้อง บ่น่ะ งามคัก
สามหัวสวยๆ เด้อ
บ่น่ะ สะออน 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 พี่น้อง สะออน มาย่างเบิ่งน้ำตกเก มีกระต่ายนะครับ กวางก็มีพุ่นน่ะ เจ้าเบิ่งกวางในป่าพุ่นน่ะ
พูดกวางก็พูด
เออ พุ่นน่ะ มันยืนอยู่ในป่าพุ่นกวาง
ยืนป่า
โอ้ย เทพเพิ่นก็มานั่งอยู่พี้ โอ้ พี้ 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 นาคาเฮา
นั่นเด้เทพ
พี่น้องเบิ่ง งามบ่พี่น้อง เบิ่ง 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 ก่อน
โอ้ น้ำเป็นตาเย็นดีแท้
บรรยากาศ
เด้อ น้ำเป็นตาเย็นดีแท้ โอ้ เย็นดี
ว้า
เพิ่นให้บายอยู่บ่ เพิ่นให้จกอยู่บ่อ้าย ฮะ เจ้านี่บายแต่น้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่เรื่อย น้ำเทวดานี่ อ๋อ คือเพิ่นไหลมาแต่
องค์นาคาบ่
เออ
พวกนั้น โอ้
ไหลมาแต่ภูแต่เขาพุ้น อ้ายนี่จกล้างมือเฉย
เข้าไปในถ้ำวะ
ฮะ เพิ่นเข้าบ่ เสียค่าเข้าเลย
ไหน
บ่แม่นเสียค่าทางเข้าบ่
เขาเลาะไปก็เบิ่งเข้าไปในถ้ำ เบิ่งเนื้อเวียง ไปบ่ เออย่างเลาะ
บ่แม่นเสียเงินบ่
บ่ บ่ได้เสียดอก
ว่าบ่
มา มา มาเข้าถ้ำมึง เข้าถ้ำมึง เข้าถ้ำมึง
จักว่าเสียค่าบ่ เบิ่งดูเพิ่นให้ปลดรองเท้าบ่หรือว่าเข้าเลย
จักนะ
เบิ่งป้ายเนาะ
บ่มีนะ บ่มี บ่มี
เพิ่นบ่ให้ปลดรองเท้าติ
บ่ บ่ มาโลด
อ๋อ เพิ่นบ่ให้ปลดรองเท้า อ๋อ
โอ้ ตรงนี้ถ้ำเพิ่นพี่น้อง จ้ะ ในถ้ำ เป็นไง น้ำมนต์ คักคัก คนเฮา
ครับ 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 สบายดี สบายดีพี่น้อง
เอ้ย ว่าน่ะ นาอึ้งเพิ่นมาเปิดหูเปิดตาเทื่อแรกเด้นี่ ไหน ไป ย่างเลาะไปทางพี้มึงเด้อ ไปทางออกทางไป ไป เข้าออกไปทางพี้มา
นักท่องเที่ยวก็หลาย
มา มา ทางออก เพี้ย ลอดถ้ำมาแล้ว โอ้ เข้ามาในถ้ำ ลอดถ้ำมาทางพี้นี่ ทะลุมาป่าพี้นี่พี่น้องบัดนี้ ปึ๊บ ป่าจึ๊ด โอ้ ออกมาป่าพี้แล้ว
เอาพี้ ออกซอด
เอ้ย
เอามาหากวางน้อย
นี่
เอามาหากวาง
หานกกวางน้อยวะนะ
ออกจากถ้ำแล้ว
นาอึ้งบอกว่าออกมาหากวางน้อยวะนะ หากวางน้อยว่าซั่น
บ่อนบ่เคยเห็นก็ได้เห็นพี่น้องเอ้ย มาเป็นครั้งแรก
ครับ ครับ
เขยลาวพาเที่ยว
กวางคือต้นหวานเลยเหรอ
สมกับชื่อช่องว่าน้ำมนต์ เขยลาวพาเที่ยวเนี่ย มันสมกับชื่อช่องวะ
แม่น เขยลาวพากินพาเที่ยวมา
เขยลาวพามาเลาะมาชม
พูน ริมน้ำ ริมน้ำ
ไป เฮาไปเลาะน้ำ
แม่น้ำท่าจีนหรือเปล่า
ครับ แม่น้ำท่าจีนครับ
อ๋อ ไป ไป ไปเบิ่งท่าน้ำก่อน มีปลาบ่ นะ เล็กน้อย
โอ้ มาหลังวัดก็สิมาตรงแม่น้ำท่าจีนพี่น้องนะครับ มาโป๊ะแม่น้ำท่าจีนเด้อ หลังวัดนะครับ
อันนั้นเป็นร้านอาหารเนาะ
เออ วันนี้ก็
นี่อันนั้นเพิ่นบูชานั่น ไปบ่ได้บ่ฟังน่ะ
ไปเพิ่นอันนั้นอยู่มั้ง แม่ชีเพิ่นนั่งพระสมาธิฝั่งนั้นเพิ่น อ๋อ ให้แม่ชีนั่ง
ร้านอาหารอยู่ลุ่ม
นะครับ โอ้ บรรยากาศ เก็บบรรยากาศข้างแม่น้ำท่าจีนมาให้พี่น้องเบิ่งครับ หลังวัดท่าไม้พี่น้อง โอ้ย อ่ะ บรรยากาศนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง นี่ สายยูทูบมาหากันก็จังซี่แหละพี่น้อง นะครับ มากับเนี่ย มากับบ่าวมุ่นคนเหล่านาดนะครับ
ขอบใจครับ
มาจังได๋ก็ทักกันยามนั้นแหละเนาะ
ครับ ขอบคุณครับ
กล้องกับพลม้วน พลมุ่นกันอยู่สองคนกัน
ขอบคุณหลายๆ
เดี๋ยวมื้อหลังนะครับ มื้อหน้าเฮาสิพาไปไสนะครับ ก็สิอาจสิแวะโทรเอิ้นน้ามนต์มาคอลแลบกันจังซี่เรื่อยๆ นะครับ ต่อไปก็สิซุ่มไปนำกัน
ที่นี่ออกจากถ้ำคักอันนี้เนาะ
อ่ะ ออกมาจากท่าน้ำแล้วพี่น้อง ก็สิเข้าไปหาพุ้นก็สิว่าสิออกไปข้างหน้าพุ้นล่ะ จังใดนะครับ มันค่ำแล้ว มาค่ำโพดมื้อนี้ แทนที่สิแวะนี่ก่อนเนาะ เนาะ ไปวุ่นวายอยู่บ่อน มีแต่บ่อนงาน ไปสองวัดก็มีแต่งานทั้งสองวัดพี่น้อง เนาะ โอ้ย บรรยากาศ เดี๋ยวสิให้น้ำมนต์ถ่ายรูปหน้าปกให้อยู่เด้นี่ เอา มุมนี้งามงามพี่น้อง เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่ง งามคักมุมนี้ โอ้ย พุ้นน่ะ นาคเกี้ยวคัก นาคเกี้ยวแน่ พุ้นน่ะ พุ้นว่าวัดท่าไม้นะครับ โอ้ย พี่น้อง ในป่าในดงพุ้นน่ะ วัดพุ้นน่ะ โอ้ย นาคไหม พุ้นน่ะ บรรยากาศพุ้นพี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่ง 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 นาคเกี้ยวโค้งยาวครับ พุ้นน่ะ โอ้ย งามครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล็กวุฒิบ่าวมด
โอ้ย เย็นดีว่ะ
เย็นวะ มา น้าอึ้ง อยากมาอีกบ่เจ้า
มาอ้าย กินน้ำ
มีโอกาสมาอีกอยู่ เย็นดีว่ะ
มีโอกาสสิมาอีกอยู่ว่าซั่น
มีโอกาสได้ดิ
บอกพี่น้องทางบ้านแน่
มีโอกาสพบมาเที่ยวอีกอยู่ เย็นดี
เอา บอกพี่น้องทางบ้านแน่ แล้วเทื่อผู้ใดทันได้มาก็มาเด้อ วัดท่าไม้ได้ดิ
เออ
วัดท่าไม้
ผู้ใดท่านมาเที่ยวมาชมก็มาแล้ว วัดท่าไม้
อยู่แต่โรงงานหลายก็มันก็บ่คักเนาะอ้ายเนาะ มาเที่ยวเปิดหูเปิดตา
เที่ยวชมวัดวา เออ ไป
อ้ายเฮาก็ได้มาเที่ยวมื้อนี้
ต่อไปเนี่ยดีแน่บ่แน่อาจจะเป็นพระเอกช่องก็ได้เด้นี่ <laughs> นะครับ เบิ่งพุ้น โอ้ย งามคักพี่น้อง
สบายดี
สะออน สะออนพี่น้อง สะออนแฮง มึง มึง มึง
สบายดีพี่น้อง
พี่น้อง
โค้งงาม เกี้ยวงามคักเนาะ โอ้ย ความ
งาม
ความงาม
ชมพญานาคอยู่นี่ น้ำเย็นตก
เนาะ บ้านเฮาถือพญานาค ผมเบิ่ง เบิ่ง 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 ขนคิงผมลุกพุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง ขนคิงลุก โอ้ หนาแตก พุ้นน่ะ ความงาม ความงาม สาธุองค์พญานาคเอ้ย ขอให้ลูกหลานผ่านกฎผ่านเกณฑ์เด้อ ซอยลูกหลานแหน่ เอฟซีก็ซอยดันแหน่เด้อ ก่อนเห็นบ่ โอ้ย น้ำย้อยหยาดๆ อยู่พี่น้อง สะออน สะออน สะออน
ชมพญานาคอยู่นี่ ตามพอดีว่า
เป็นได้อ้ายกินนี่ เข้าถ้ำกินนี่
เขยลาวพากินพาเที่ยวนะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องเขยลาวพากินพาเที่ยวเด้อ สวัสดี สบายดีครับ